กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับท่านน้องคนสวยของผมมาหาครับ เขาเหรียญนี้มาให้ผมครับท่าน ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ยวันนี้ครับเอาเหรียญนี้มาให้ผมนะครับท่านวันนี้เขาได้มา ยี่สิบแปดเหรียญเองครับท่านทั้งๆที่หนึ่งอาทิตย์คนจะได้มากกว่านั้นครับเพราะว่าเขาอยู่กับเหรียญเยอะครับวันหนึ่งมีคนเอาไปแลกเยอะแยะไปหมดครับแต่ส่วนมากเขาบอกแล้วครับว่า เจอเฉพาะเหรียญรอเก้าเอ้ยเหรียญรอสิบครับท่านพูดผิดครับรอเก้าเฉยเลย เหรียญรอสิบนะครับท่านเยอะมากๆเลยครับท่านเหรียญรอเก้าเนี่ยก็เจอครับแต่ส่วนมากจะเป็นพระเศียรใหญ่ครับ สำหรับพระเศียรเล็กนี่หายากมากครับเขาบอกตรงเลยครับท่านผมก็เลยได้เหรียญนี้มาครับจากมือของเขานะครับท่าน เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับ เรามาดูเหรียญครับนี่เป็นดูสิครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านดูสิครับตามขอบวงกลมนี้นะครับขอบเหลี่ยมด้านนอกนะครับท่านนี่ครับ ส่วนตรงกลางไม่มีครับ สมบูรณ์แบบมากครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับแล้วก็ตัวหนังสือเขาชัดเจนมากนะครับท่าน เหรียญนี้ครับสุดยอดเหรียญครับ เราดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับชิปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำแล้วนะครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมดูใกล้ๆไปเลยครับสุดยอดนะครับท่านก็มีรอยขีดข่วนอยู่เหมือนกันครับถ้าดูใกล้ๆแล้ว แต่นิดๆหน่อยๆครับท่านไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับที่ได้มาวันนี้นะครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับท่านไม่มีการสึกหรอเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับโอเคมากนะครับท่านก็มีรอยขีดข่วนอยู่ หรือว่ารอยรอยบุบรอยบี้อยู่ตามขอบวงกลมด้านนอกเลยนะครับท่านไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับดูสิครับเนี่ยตรงกลางไม่มีเลยนะครับแบบนี้สิครับเหรียญที่หายาก ราคาดีมากครับแบบนี้ครับไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าจะหาได้ง่ายๆเลยครับเหรียญ สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่านท่านอาจจะเจอปีพศนี้นะครับแต่จะสมสมบูรณ์แบบแบบเหรียญนี้นี่ใช่หรือไม่นะครับท่าน มาดูด้านหลังแล้วครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับอักษรบิวนี้นะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ สี่ตัวนะครับสำหรับอักษรบิวเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน สองห้าสี่ห้านะครับ สำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่ห้านี้นะครับท่านดูดีนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับท่านและล่างสุดคือ สิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับที่สมบูรณ์แบบครับท่านดูตรงนี้ครับ เจดีย์ครับตรงนี้ครับ มันจะมีรอยนูนขึ้นมาตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับนี่ครับ นี่นะครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับท่านบางเหรียญลบออกไปหมดแล้วครับแต่เหรียญนี้เห็นชัดเจนมากครับท่าน ถ้าทำการล้างเมื่อไหร่แล้วก็ท่านจะเห็นชัดเจนมากกว่านี้นะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้าน สามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีเหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่านสำหรับ เหรียญปีสี่ห้านี่นะครับในระดับยูซีครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ